สวัสดีครับ EP นี้นะครับมาแนะนำวิธีเก็บสายแบบง่ายนะครับแบบง่ายนะครับ คลิปที่แล้วเป็นการ อธิบายเกี่ยวกับส่วนประกอบของตัว Smart Gate Lufi XF นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเสียบปลั๊ก OBD นะครับและการเก็บสาย แบบง่ายนะ ตัวปลั๊ก OBD เนี่ยมันจะมี ฝั่งที่เป็นสายที่แถมไปให้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับส่วนของรถเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเหมือนกันนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับหรือสีน้ำเงินสีแดงแล้วแต่รุ่นรถยี่ห้อนะครับอาจจะอยู่ตรงนี้หรืออาจจะอยู่ด้านข้างนี้หรืออาจจะอยู่ด้านซ้ายก็ได้นะครับสำหรับ Honda นะแต่ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณนี้นะครับหรือบางครั้งอาจจะอยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับจะเสียบได้ด้านเดียวเท่านั้นนะครับมันออกแบบไว้นะครับ ก็เสียบนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าเสียบผิดมันก็จะเสียบไม่ลงนะเสียบได้มันก็จะลงนะครับ มันก็จะกรึบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่ ให้สตาร์ทรถก่อนเสียบนะตอนแรกเราก็จะเดินสายแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ นะวิธีการเราก็ดึงตัวนี้นะครับตัวขอบยางประตูนะรถส่วนใหญ่มันก็จะมีขอบยางประตูแล้วมันจะมีร่องนะครับ ร่องแบบนี้นะครับเราก็สามารถเอาสายนี้ใส่เข้าไปในร่องได้เลยนะครับ ซึ่ง พอใส่สายเข้าไปแล้วเราก็กดบีบนะ อันนี้มือเดียวขออภัยนะครับอาจจะทำไม่ถนัดเนาะ นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเอา สายนะครับ บีบใส่เข้าไปตามช่องนี้ได้เลยนะครับใส่เข้าไปตามช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เกจอาจจะวางที่นี่ก็ได้เนาะอาจจะวางที่นี่ก็ได้นะครับหรือจะติดกระจกก็ได้นะครับ ถ้าติดกระจกเนี่ยก็จะมีเป็นขานะเป็นขาแบบนี้นะครับ ก็ติดกาวนะครับแล้วก็แปะนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเอาตัวนี้มาเสียบนะ มันจะมีช่องสองช่องนะครับเป็นช่องของ ชิปไลท์นะครับกับช่องของ ตัวสาย OBD นะครับก็เสียบเข้าไปนะครับตามคลิปที่เคยอธิบายไปเนาะ นะครับตัวนี้ก็อาจจะยัดเข้าไปในร่องด้านหน้านะครับ ถ้าสายเหลือเยอะนะครับก็ อาจจะ ม้วนแล้วก็เก็บไว้ในใต้นี้ได้นะครับตามบริเวณนี้นะครับ นะ ก็มัดแล้วก็แอบใส่เข้าไปในนี้นะครับ แต่ถ้าเกิด ท่านใดเนาะที่ต้องการเก็บลึกหน่อยอาจจะถอดเสาเอด้วยก็ได้นะครับแต่จริงๆไม่ต้องถอดนะครับผมว่า ก็มาตรงนี้นิดนึงแล้วก็เอาเกจติดตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ นะวิธีเก็บไม่ได้ยากอะไรนะครับไม่ได้ยากนะครับ เนาะ ใส่เข้าไปตรงนี้นะ ถ้ามีร่องนี้ก็สอดเข้าไปในร่องนี้ได้เนาะ เนี่ย หรือถ้ารถบางคันอาจจะมีแผ่นนี้นะครับก็จะเปิดได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็เสียบเลยนะครับ ก็ให้สตาร์ทรถก่อนเสียบนะครับให้สตาร์ทรถก่อนเสียบนะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับ